สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ในรายการโค้ชแมนในการคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด SM26 นะครับ วันนี้นะ ก็ เปิดคลิปมานะครับก็จะมาดูว่า ร้านนักเตะก็จะประมาณนี้นะ กองหลังใช้2คนแม่งมีประมาณ5คนนะครับซึ่งผมจะตัด ออกไปเลย1คนนั่นก็คือ เสียใจด้วยนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ ไม่ต้องอยู่ในทีม นะครับ ซึ่งขายมาออกตีแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ย แฮร์รี่แม็กไกวร์หัวคายเนี่ยนะท่านผู้ชม จะเซ่เข้าไปนะ ยังไม่ได้ซื้อเลย นะท่านผู้ชม เกมออกมานะครับเราต้องเฮ้ย เรามีเจอนะครับเงินรางวัล มา เฮ้ย ซึ่งเงินรางวัล2 ล้าน ไม่เอาเอ้ยแต่ว่าให้ไปแล้วจะไม่เอาได้ไงอ่ะ นะได้มีการข้อเสนอแฮร์รี่เอ็มเจโทมัสนะครับเอานี่ครับคอบี้แมน ไปเขาอยากเล่นจริงๆแล้วต้องไปนะ ผมขายให้นี่ โอเคนะท่านผู้ชมเราก็จะไปโอ้โห มาดูกันถัดไปนะแฮร์รี่แม็กไกวร์ มีคนมาซื้อเพียบเลยนะครับ อุ้ยแม่ง ระนาวเลยเว้ย ยัง แสดงท่าทีเหยียดหยาม คืออะไร ท่าทีเหยียดหยามหรอ ไอไมนูไอเด็กหยอกหยอกหยอกนะบายยินดีผมไม่ขายหรอกนะ หรือเปล่า ไปเรื่อยๆนะเรื่อยๆก็ ไปให้ท่านผู้ชม การแข่งขันก่อนฤดูกาลนะเป็นอะไรอ่ะ เป็น รางวัลอะไรก็ไม่รู้อะไรของมันมันจัดมั่วซั่วนะซึ่ง ก็ลองเล่นหน่อยแล้วกัน ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะไปลุยท่านผู้ชมเจอกับ ทีมเยอรมันชื่อว่าอะไรจำไม่ได้นะลุย บายครับทุกคน วันนี้ก็เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดบ้านเรานะครับมาเปิดไปเลย เดี๋ยวเปิดมา ชิบหายแล้วโดนบุกครับท่านผู้ชม โดนบุกว่ะเอ้า เฮ้ยอ๋อยังไม่เสียยังไม่เสียเลย ยังไม่เสียท่านผู้ชมไป ลูก corner ของ ทีมแล้วโอ้โหจับแม่นครับ corner มาอีกแล้วอุ้ยโอ้โห มาแล้วครับเมาส์ลากมา ไล่มาเมาส์โอ้โห แป๊บเมาส์มึงอย่าเลี้ยงออก มึงเล่นอะไรกันสองคนแล้วอะเปิดไปสักทีมาแล้วครับคุณย่าอาไม่คุณย่าเปิดขึ้นหน้าไปใส่เบนจามินเชโก้ยิงเข้าเป็นประตูครับโอ้โห เบนจามินเชโก้ครับมองไม่เห็นเลยครับลูกนี้ดูครับ นี่อามิคุนย่าเปิดไปกูนึกว่า เดวิดแบ็คแฮม อะไรมันจะตรงเกินโอ้โหแล้วโหม่งทรงพลังเอาแล้วครับขึ้นเกมมาสวยๆแบบนี้เอ็มบูโมจ่ายมา เบนจามินเชโก้ยังยิงไม่ได้ ชอวิ่งไปเปิดมาเบนจามิน ฮะ อะไรของมึงเนี่ย จบเกมครับ เราเอาชนะไปได้ครับ โดยสกอร์1-0ครับรอดตายหวุดหวิดครับ นะ ดูว่าหลังจากจบแมตช์เราจะมีอะไรมาบ้างนะท่านผู้ชม นะ มีอะไรมาบ้างดูสิ ตอนนี้นะครับมีก็โอเคมีมาแล้ว นะ ท่านผู้ชมตอนนี้ แมวมองมาแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำไงนะ เราก็ไปวันเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนวันไปนะไปเรื่อยๆอุ๊ย ยังดีกว่าท่านผู้ชมเรามาดูนี่ นักเตะเรามาหานักเตะ ฟูลแบ็กท่านผู้ชม ฟูลแบ็ก ฟูลแบ็ก นะแบ็กซ้ายแบ็กขวานี่ต้องการ อย่างยิ่งนะครับอย่างล้นหลามซึ่ง เรายังไม่มีตำแหน่งนี้นะครับ <laughs> ก็หาอยู่นะครับ โหแต่ละคน ก็ตามที่เห็นเลยนะครับอุ้ย ดูดิ อายุ34ว่ะ6 ล้านแล้วดูค่าพลังโอ้ย เขียวแป๊ดเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจองไว้เลยนะตัวนี้ ตัวนี้แก่แล้วตัวนี้แก่เอ้ย แก่นะตัวแก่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 นะผมไม่ชอบ แต่ว่าคนนี้เพชรในตุ่มเอ้ยไม่ได้เพชรในตุ่ม โหขอยัดยื่นเลย จะเลิกเล่นโอ้ แสดงว่าเขาจะแขวนสตั๊ดแล้วนะครับ เราไม่สามารถซื้อได้อ่ะไม่เป็นไร เราหาต่อเป็น ดาวรุ่งเก่งๆสักคนหนึ่ง เอาสักคนมาคนหนึ่งอ่ะนะครับ นี่ไงจาก เมื่อกี้ผม เจเรมี่ดู อันนี้มันของกู อุ้ยเนี่ย มันก็มีหลายคนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวกูลืม เอา RB ก่อนแล้วกัน 10เอาต่ำกว่านี้ได้ไหมเพราะตังค์จะหมดแหละ โอเค ได้อยู่นะครับ อุ้ย ดูค่าข้างในก่อนนะ ยังไม่ดีว่ะ ดูเทียบแบบ ผมชอบเนี่ยนะ ปอโต้ อุ้ยได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อ ลองยื่นไปครับ นะมันก็ต้องอุ้ย จากเกาหลีใต้เหรอ มันไม่มีเลยว่ะท่านผู้ชม คือไม่มีเลยไหม มันจะมีใครสักคนไหมที่อยากอยู่ทีมเราอ่ะ มันต้องมีอุ้ยมีว่ะ5 ล้าน โหลองยื่นไปหมูหมูอ่ะ6 ล้านปกติเลย อุ้ยได้เลยอ่ะแสดงว่าไอสัตว์ค่าตัวมันต้องถูกนะ ชื่อแสดงว่ากูให้มันไอ้นี่นี่ว่ะนะค่าตัว 35,000เพราะว่าเราให้เป็น ตัวจริงอยู่แล้วนะครับ ได้มาแล้วแบ็ค1คนนะเสียตังไป6 ล้านทั้งที่จริงเนี่ยมันต้องถูกกว่านี้เด้อ อ่ะไม่เป็นไรถือว่าลงทุนระยะยาวนะครับอีกคนนึงเนี่ย เป็นระยะยาวของจริงนะ ได้อยู่ทีมแบบระยะยาวระยะยาวเลยอะจงจอมนะ5 ล้านลองยื่นไปไม่ได้ อุ้ยได้เหรอ อุ้ยใช้ได้นะ อาจจะต้องเป็น5 ล้านอ่ะกูยื่นไปแบบตามอันนี้เลย ได้ไหม ไม่ได้ แสดงว่ามันต้องเอาเยอะกว่านั้น8 ล้านครับ อุ้ย6 ล้านอะ ถ้ามึงได้นะแสดงว่ามันเทียบเท่ากับไอ้นั่นเอ้ยกูเสียตังค์ละโอเคไม่เป็นไรลงทุนในระยะยาว5 ล้าน เป็นผู้เล่นตัวจริงด้วยนะ ค่าเหนื่อยนี่ผมให้เดือนละ20,000นะครับ พอใจป่ะโอเค พอใจถือว่าพอใจนะ เพราะผมเอาลงมาตัวจริงอยู่แล้วนะ หูยมา เราต้องขายแล้วว่ะคือแบบมันหลายคนที่เราไม่ได้ใช้อ่ะ ขออนุญาตตัดก่อน นี่คือปกตินะ คือแบบที่ผมเซ็นมาทั้งหมด เราต้องมาดู ที่เราจะเอาออกนะครับท่านผู้ชม หลายคนอ่ะเอาง่ายๆหลายคน ก็พอใช้ได้26โยโบ มาติเนสอะขึ้นไป นี่ครับ เราน่าจะต้องมีดีลที่ดีกว่านี้นะ ไปละเดี๋ยวแม่งดัดฟันด้วยทั้งหมดเก๋ไก่สไลเดอร์ ไป วิ มา ชอไปเหมือนกัน เจมี่โดกูนี้พวกนี้ก็เก็บไว้นะครับ อูกาเต้ก็ไปครับ เซมิโลยัง ดาวโลนี่ก็เก็บไว้นะครับ ตามนี้ประมาณนี้นะ นี่ก็ มึงจะไปได้ยังเนี่ยจริงๆนะ ไปเถอะนะขอร้อง อย่าให้ต้องวิดวัดสมาร์ทบิ๊กนะครับ ประมาณนี้นะ เรามาดูนะว่าเราจะเอาใครลงในเกมนี้เด้อท่านผู้ชม เราเล่นหน้าเดี๋ยว เป็นอามัดนะ แล้วก็กองหลังเราจะใช้เป็นประมาณนี้ ฟูลแบ็ก ที่เพิ่งซื้อมานะครับ speed กับ speed ก็ถือว่าดีนะดาโร่แต่ว่าเก็บไว้เป็นอะไรหรือว่า อะไรสักอย่างก็ต้อง ใช้เป็นตามนั้นนะครับ ลุกชอเอามาเล่นตรงนี้ ถ้ามึงยัง ไม่ออกมึงก็ ยังเป็นคนสำคัญในเกมนะครับหรือเปล่า ตามนั้นแหละนะ เราขายแค่กองกลางตัวรับ ว่ะเราไม่ได้ซื้อกองกลางตัวรับมา คือกองกลางตัวรับเราไม่มีเว้ยท่านผู้ชม นั่นคือปัญหาใหญ่ และผมจะแก้ปัญหานั้นด้วยการ อ๋อผมแล้วมา คือไม่เป็นไรเว้ยเอามารอเด้อ เดี๋ยวเช้าอีกสักนิดนึง อีก 2-3 ปีค่อยเสียใช้ นะเล่นในตำแหน่ง DMR หมายว่า DMR แบ็คขวา มีนี่ไหม DMC มีไหม ผมจะหาเพชรในตมหนึ่งตรงนี้นะ เพื่อที่จะมาเป็น DMC ของเรา อย่าบอกนะมึงไม่ได้เอามา DMC มันก็เล่นได้นะโค ที่อะไรไม่รู้นะ ก็ลองมาดูก่อนนะสำหรับน้องคนนี้นะ ไทเกอร์ลามาเซียลามาซูนโอเดียนะ ท่านผู้ชมโอเคมานี้นะ ผมไม่จับ เอาดีป่ะไป กินเส้นมาเอาแล้วครับเบนจามินเชโก้มึงว่างๆแบบนี้ ยิงไม่เข้า อุ้ยสวย ไล่ตามมานะครับเบนจามินเชโก้ สวยเลยครับส่งมาเจเรมี่โดกูเปิดขึ้นหน้าไปให้เอ็มบูโม เอา ใครเฟอร์นันเดสอุ้ย เดี๋ยวจะมาบายินดีแทงไปเอ็มบูโมหมดเวลาครับ การแข่งขันครึ่งแรกก็ยังทั้งสองฝ่ายก็ต้องการประตูครับ ไปลูก corner ครับอย่านะ อุ้ย แม่งเฮ้ย แม่งแพ้แน่ นะครับ กดแชมป์เลยดิเอา ดิ เอาเร็วๆจามมันได้อีกครึ่งหนึ่ง แม่งเอ้ยนะครับแม่งได้แชมป์ไปเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห พี่คอขาดว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สู้ๆสู้ๆอาจจะบางคนอาจจะเพิ่งแบบ แม่งอยู่ดีๆแม่งให้มาเลื่อนรายงานนี่ก็แบบ เหวออาจจะเหวอนะ ก็ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม มันก็เศร้าๆเสียใจจริงๆเลยโอเคไม่เป็นไร ได้ข้อเสนอจาก28 ล้าน เฮ้ย มึงบ้าเปล่าซีซี หวังเจ้าหวังเจ้า ไปนะครับ ได้รับข้อเสนอจากการ อุ้ยจะซื้ออูกาเต้เหรอ ได้ครับ ไอ้ที่มันประเมินตั้ง30 ล้านมึงยื่นมา16 ล้านมึงหมูเกินบ้าอ่ะไม่เป็นไรนะ เรื่องการเงินนะ วีนัสโอเค แต่อย่างเดียวเนี่ยที่เราต้องการนั่นคือ นักเตะคนใหม่เราเอาไว้ในรายการหน้าดีกว่า